สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่หก เศษส่วน อี พี ห้าสิบเก้า จำนวนคละ ครูผู้สอนคือครู Pawariza Channel อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูสร้างคลิปวิดีโอการสอนต่อไป Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆด้วยจำนวนคละ สอง นักเรียนระบุจำนวนคละ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนในวันนี้นั้น เราอยู่ในช่วงคณิตคิดสนุก เมื่อวานนะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับจำนวนคละโดยเป็นวิดีโอของสสวทใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาดูซิว่านักเรียนเข้าใจจำนวนคละในรูปนี้ไหม ว่าสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ ลองเขียนดูนะคะ และตอบลงไปในห้องไลน์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องจำนวนคละ จำนวนคละคือจำนวนที่ใช้แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ อย่าลืมนะคะว่าเขียนในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ เรามาดูนะคะจากรูปเนี่ย รูปแรกนะคะ จะเต็มส่วนเลยใช่ไหมคะ ก็คือระบายสีทั้งหมด อันนี้เราเรียกว่า หนึ่งส่วนใช่ไหมคะพอรูปที่สองนั้นแบ่งออกเป็นสามส่วนแต่ระบายสองส่วน เราก็จะได้ว่าเศษสองส่วนสาม ดังนั้นเมื่อทำเป็นจำนวนคละก็จะเขียนเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสาม ตัวหนังสือก็จะอ่านว่าหนึ่งเศษสองส่วนสามค่ะ หรือจากรูปนี้นะคะ วงกลมที่ระบายเต็มทุกวงเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนวงกลมนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ระบายสามส่วน ก็จะเขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สี่เศษสามส่วนสี่ ตัวหนังสือก็เขียนได้ว่า สี่เศษสามส่วนสี่ค่ะ จากรูปเห็นไหมคะ ก็จะเขียนได้ว่า หนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะระบายเต็มส่วนเลย เศษหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมคะ เอาเฉพาะที่ระบาย ส่วนที่ไม่ระบายนั้นเขาก็รวมมา ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดในรูปนี้คุณครูระบายสี่เหลี่ยมเพิ่มอีกอันนึง ก็จะกลายเป็นสองเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน จำนวนคละทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เราอ่านว่า สองเศษหนึ่งส่วนห้า วิธีการทำคือนำสองคูณกับห้านะคะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง เห็นไหมคะ นำสองคูณกับห้า แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ทั้งหมดหารด้วยห้าค่ะ สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ สิบ ถูกต้องค่ะ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด แล้วก็เป็นส่วนห้า อ่านได้ว่า สิบเอ็ด ส่วนห้า ดังนั้นนะคะ ดังนั้น สองเศษหนึ่งส่วนห้า จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนห้า เรามาพิจารณาตามรูปนะคะ ว่าจะได้ตามที่เราเขียนเมื่อกี้ไหมนะคะ เราก็มาดูนะคะ สองก็คือระบายสีสอง สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เศษหนึ่งส่วนห้าก็คือตรงนี้หนึ่งส่วน จากอะไรคะ ห้าส่วน เห็นไหมคะ แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดส่วนห้าได้อย่างไร สิบเอ็ดส่วนห้าคือแบ่งทุกส่วนทำไมคะ เป็นห้าส่วนเท่าๆกันหมดเลยนะคะ นับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ก็ได้ว่าเป็น สิบเอ็ดส่วนห้า ดังนั้น เศษ จำนวนคละนะคะ จำนวนคละ สอง เศษหนึ่งส่วนห้า จึงมีค่าเท่ากับเศษเกินนะคะ สิบเอ็ด ส่วนห้า ค่ะ สรุปได้ว่าการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินนั้นทำได้โดยนำตัวส่วนนะคะ คูณกับจำนวนนับ แล้วบวกกับตัวเศษ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับอะไรคะ เศษเกินนั่นเองนะคะ โดยมีตัวส่วนคงเดิมค่ะ เมื่อกี้เราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ต่อมาคุณครูจะสอนให้ทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะ การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนั้นก็ใช้วิธีการตั้งหารค่ะ จะเป็นหารสั้นหรือหารยาวตามที่นักเรียนถนัดก็ได้นะคะ เรามาดูกันได้เลย ในข้อนี้นะคะ เขากำหนดเศษเกินมา รู้ได้ยังไงว่าเป็นเศษเกิน ก็คือตัวเศษข้างบนนะคะมีค่ามากกว่าตัวส่วน นั่นก็คือ สิบสี่ ส่วน สาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอาตัวบนตั้งหารด้วยตัวล่างค่ะ เราจะได้ว่าอะไรคะ สามคูณสี่ ได้ สิบสอง ดังนั้น สิบสี่ ลบ สิบสอง ก็เหลือเศษ สอง เราก็เลยนำมาเขียนได้ว่าจำนวนนับที่หารได้เนี่ยค่ะ เป็นตัวตัวหารได้นะคะ ก็นำมาเขียนตรงนี้เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือ สี่ เศษ สอง ก็คือเป็นตัวเศษ อันนี้ตรงตัวนะคะ ส่วนส่วนเนี่ยค่ะ ก็จะมีค่าคงเดิม เห็นไหมคะ จาก สาม ก็เป็น สาม เหมือนเดิม ดังนั้นจะได้ว่า เศษ สิบสี่ ส่วน สาม มีค่าเท่ากับ สี่ สอง ส่วน สาม ค่ะ สรุปได้ว่าการเขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละนั้นทำได้โดยนำตัวส่วนนะคะ ไปหารตัวเศษ ก็คือเอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนนั่นเองนะคะ ผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนนับ เศษที่ได้ก็จะเป็นตัวเศษ โดยที่มีตัวส่วนคงเดิมค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ มี แปด ข้อค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุด ถ้าไม่มีสมุดก็ทำในกระดาษนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ อย่าลืมนะ แบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ได้อยู่ในเล่มแบบฝึกหัด แต่อยู่ท้ายคลิปวิดีโอนี้ค่ะ มีจำนวน แปด ข้อ แบบฝึกหัดคือ เขียนในรูปของเศษเกิน อย่าลืมทำแสดงวิธีทำด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สอง เศษหนึ่งส่วนหก ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ โดยเอา หก คูณ สอง แล้วก็บวก หนึ่ง นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วตัวนั่นก็คือเป็นตัวเศษ ส่วนตัวส่วนก็จะยังคงเดิมนะคะ ข้อที่สอง เจ็ด เศษสี่ส่วนเก้า ข้อที่สาม ยังทำเป็นเศษเกินอยู่นะคะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เก้า เศษหนึ่งส่วนสอง ข้อที่สี่ หนึ่ง สิบเอ็ด ส่วนสิบสอง ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูจะแสดงวิธีทำให้ดูหนึ่งข้อ ให้เขียนอยู่ในรูปของเศษเกิน ข้อที่หนึ่ง ห้า เศษสามส่วนเจ็ด เราก็เขียนไปนะคะ โดยนำห้าคูณกับเจ็ด แล้วก็บวกได้สาม ตัวส่วนก็เป็นเจ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เมื่อคูณกัน ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า บวกอีกสามเป็น สามสิบแปด เก่งมากค่ะ ส่วนเจ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า ห้า เศษสามส่วนเจ็ด เท่ากับ สามสิบแปด ส่วนเจ็ด ค่ะ ต่อมาอีกสี่ข้อนะคะ ให้เขียนอยู่ในรูปของจำนวนคละ ก็คือนำทำเศษเกินนะคะ ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำได้ไหมคะว่าวิธีทำทำอย่างไร ก็เอาอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ นำสิบหกตั้งหารด้วยห้าค่ะ ข้อที่สองนั้น สี่สิบหกส่วนหก ก็นำสี่สิบหกตั้งหารด้วยหก ข้อที่สาม สามสิบเอ็ดส่วนเก้า ก็นำสามสิบเอ็ดตั้งหารด้วยเก้า ข้อที่สี่ เจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปด นำเจ็ดสิบเจ็ดตั้งและหารด้วยแปดค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแสดงวิธีทำกันนะคะ นักเรียนจะได้ทำได้ ข้อที่สองบอกว่าจงเขียนให้รูปในรูปจำนวนคละนะคะ ยี่สิบส่วนเจ็ด เราก็นำยี่สิบตั้ง หารด้วยเจ็ดค่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ ยี่สิบลบสิบสี่เหลือหก ดังนั้นก็จะได้ว่า ยี่สิบส่วนเจ็ดเท่ากับสอง เศษหกส่วนเจ็ดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับจำนวนคละได้มากขึ้นนะใช่ไหมคะ จากที่เมื่อวานนั้นเรามารู้จักจำนวนคละกัน แต่วันนี้เรามารู้จักจำนวนคละมากขึ้น และทำจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกิน และทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ก็คือทำกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้ สี่ทับหนึ่ง ถามกับคุณครู Pawariza สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม ถามกับคุณครูธัญนันท์ค่ะ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด แปด ข้อ วันนี้มีแค่ แปด ข้อเท่านั้นค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ